กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม For Honor นะครับผมเป็นอีกหนึ่งในตำนานเกมที่ผมรักมันมากๆนะฮะในสมัยที่ Ubisoft มันยัง ไม่เป็นเหมือนทุกวันนี้นะแต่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 เกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับผมเรื่องโหมดออนไลน์นะใช่ใช่ใช่และนอกจากโหมดออนไลน์โหมดเนื้อเรื่องก็เป็นเกมที่ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะมานำเสนอโหมดเนื้อเรื่องกับทุกๆคนครับนะฮะและผมก็จะเริ่มเล่น จากฝ่ายที่ผมชอบที่สุดก่อนละกันนะครับผมเกมนี้มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันเพื่อชิงดินแดนของสามฝ่ายนะครับผมของไวกิ้งอัศวินแล้วก็ซามูไรนะครับผมใช่ใช่ใช่ซึ่งเราจะเริ่มที่อัศวินกันก่อนเลยละกันนะฮะผมจะเลือกเล่นเป็นโหมดยากสุดแล้วก็ไปลุยกันเลย
That day I learned that I was serving the wrong warlord.
ในวันนั้นข้าได้เรียนรู้ว่า ข้ารับใช้นายผิดคน
Hervis Daubeny.
เฮอร์เวสดอเบดี
Defend the wall!
ปกป้องกำแพงไว้
The day that I met the Blackstone Legion
วันที่ข้าได้เจอกับ Blackstone Legion
and Holden Cross.
แล้วก็ Holden Cross ออกมาเถอะนะดอเบนี
Daubeny! It doesn't have to be like this!
มันไม่จำเป็น จะต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ อือหือ เกมนี้เขาทำชุดเกราะสวยมากครับนะฮะทำให้แบบมันดูหนา มันดูแน่น มันดูทรงพลังมาก
Keep them off the walls!
ย้ายมันขึ้นกำแพงมา
My lord.
ท่านครับอ่า
Break it down!
มันไม่ยอมว่ะทำลายมันซะทำลายไปเลยอืม มาแล้วครับ ยุทโธปกรณ์ของเรา Blackstone Legion นะครับ Blackstone Legion นี่ก็คือเหมือนจะเป็นชื่อของกองทัพนะฮะ ใช่แล้วเราเอาอันนี้ไงเรา <laughs> ชิบหายเอ้ยโอ้โหอืม
But I am a warden.
แต่ข้าเป็นวอร์เดน เอานายเราเรียกแล้วอยู่บนนั้นน่ะ
I had a job to do.
ข้ามีงานที่ต้อง ทำ
I need to get moving.
ยังไงนายของเรานะครับผม โอเค
The Blackstones were coming up the east wall.
แบ็กสโตนขึ้นมาจากทางตะวันออกนะครับผม โอเคมา อุ้ยโอ้โหมาแล้วอุ้ยหือใครไม่ยิงเทบูเชตมาวะ หรือคาตาเพาไม่รู้เหมือนกัน โอเค มึนมึน มึน เอาละได้เวลาซัดครับผมผมบอกเลยว่าผมเลือกโหมดยากสุดมานะครับผม มันจะต้องไม่ง่ายแน่นอนนะฮะซึ่งไม่ต้องสอน tutorial ครับผมทำเป็นอยู่แล้วปกติแล้วมันจะเออ ปกติแล้วมันจะเอ่อมีไอคอนให้ดูนะครับผมว่าเราจะต้องกันซ้ายขวาหรือบนนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยเลือกเป็นโหมด realistic ซึ่งมันจะไม่เห็นนะครับผม เราต้องดูศัตรูว่าเขาทำท่าอะไรแล้วเราก็ต้องกันให้โดนนะครับผมแบบนี้ยังไงเรา หรือว่าอย่างนี้ใช่แล้ว แบบนี้อ่าฮะ อืม เราต้องกันให้โดนใช่แล้วอืมอืม อืม พี่จะต้องให้ผมกันอีก กี่รอบกันครับเนี่ยหืม อืมโอเคเอาละกดคลิกซ้ายเพื่อตีเบากดที่ขวาเพื่อตีหนักนะครับผมจัดไปฮึบอืมอืม อืมอืม ยังไงสิยังไงสิ แบบนี้สิใช่ไหมล่ะฮะ เอาละตีมา ตีมาตีซ้าย ต้องฝึกบ่อยๆครับตีขวา ตีบนเคาน์เตอร์ฮ่าฮ่านี่ไงอืมอืม อืม โอเค ได้อยู่ ผมยังได้อยู่ นะครับผมไปลุยต่อ บุกโอ้ โหเดี๋ยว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 
Reinforcements were coming.
เขากำลัง
I needed to hold that wall.
เขากำลังแซบทหารเราอยู่เลยแป๊บนึงนะ ยังไงสิ เคาน์เตอร์อืมอืมอืมเฮ้ยอืมอืม ดุดันอย่าบอกใครนะครับผม เออจุ๋ย โอ้โหมาอีกมาอีกมาเพิ่ม มาเพิ่มยังไงสิ ตีมา ตีมาโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันผิดด้านพอดีเมื่อกี้มือไปโดน มือไปโดนนะโอ๊ยเดี๋ยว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  ซ้ายเอาเฮ้ยกูกันซ้ายนะเมื่อกี้ อ่ะขวานี่ไง อ่ะซ้ายอืม โอเค แล้วก็ด้านบนกันเคาน์เตอร์อืม อืม อย่างนี้ยังไงล่ะโอ้ยชิดชิดชิดนี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหมาอีกสองเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง ซ้ายโอ้โหมันตีหนักมันตีหนักมันตีหนัก ด้านบนเคาน์เตอร์อืม แล้วก็อืมโอ้ยเขามีมารยาทเขาตีทีละคนโอ้เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้โหมันเข้ามาสองคนเนี่ยบ้าปะเนี่ย เออ แป๊บนึงแป๊บนึง ขวาโอเค โอเค ตีบนดิ ตีบนแล้วเคาน์เตอร์อืมนี่ไง มาดิมาดิมาดิ ซ้ายแล้วก็สวนอืมโอเค ตรงลานกว้างด้านล่างโอ้โหคนตีกันเพียบแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปแป๊บ โอ้ยวิ่งช้าชุดเกราะมันหนัก โอเคโอเค go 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 ไปไปไป อุ้ยเรากี้กี้ทั้งหลายเต็มไปหมดเลยเราก็ต้องวิ่งเข้าไปกลางดง แล้วก็ให้ย่าฮ่าฮ่า มานี่มานี่ นี่ไงอืม ไอพวกนี้ตีทีเดียวก็ตายนะครับผมเพราะมันพวกกี้กี้ ฮ่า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 จอกไปไหนอืม ฟินยังเลยวะ อุ้ยโอ้ยใครวะเนี่ย บ้าเอ้ยพวกนักธนู แม่งนักธนูเอาไงดี เราก็ต้องไปซัดกับนักธนูไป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  อุ้ยเดี๋ยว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 นี่ Warden นี่หว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอพวก Warden ไอพวกนี้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเรานะครับ นี่ไงอืมกูเปิดก่อนเลยแล้วเปรียบเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย มาดิ มาดิ จะตีไหมพี่จะตีไหมพี่เมื่อไหร่จะตีไม่ตีผมตีนะอืม นี่ไงถือว่าให้ก่อน ทำไมไม่ออกดาบไปทีวะ ยิงเข้ามาดิมาดิมาดิ นี่ไง อืมอืม มันออกดาบช้ามากเลยอืม อืม ยังไงสิกูฟาดฟาดบนฟาดบนมันก็กันได้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฟาดบนอุ้ยมันเริ่มออกดาบแล้วมันเริ่มออกดาบมันเริ่มออกดาบ ดูออกใช่ไหมเนี่ยหืม ดูออกใช่ไหม ทำไมตายง่ายจังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อืมอย่าด้วยอืม เอาละพวกเองอย่าขวางทางเข้าใจไหมอย่าขวางทาง อือโอ้โหเลือดจะหมดแล้วบ้าเอ้ยขอเติมเลือดแป๊บหนึ่ง <sighs> สดชื่นนะครับปกติมันจะ finish ได้นะเมื่อกี้นี้แต่ว่าผมใช้ท่าตีเบาเขาก็เลยแบบไม่ finish ผมจะไม่เก็บพวก collection collection หรือว่าเนื้อเรื่องเสริมนะครับ ผมจะบวกมาบวกผมมาที่นี่เพื่อบวกอุ้ย
That is how it is done, you see?
นี่ต้องทำอย่างนี้เข้าใจไหมไอ้พวกทหารหน้าโง่โอ้ย โหดคาตาเพาล่วง นึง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  เฮ้ยอืม มาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา อืมโอ้โหมันกันได้หมด กันได้หมดทุกดาบเลยวะอืม นี่ไงอืมเสร็จไปหนึ่งตัวเหลือตัวหนึ่งเฮ้ยอ้าว อืม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เฮ้ยมันกันได้ทุกดาบเลย นี่ไงอุ้ยกันดาบนี้ได้ไหมล่ะฮะฮะ อืม ยังไงสิยังไงสิยังไงสิอืม นี่ไงฟันข้างฟันบนตายห่าเรียบร้อยมันนี่ดิไอตัวนั้นน่ะนี่ไงจะทำอะไรบอสกูทำอะไรบอสกูเขาเป็นนายกูอยู่มึงรู้ไหม เอาละอย่าขวางทางไอ้พวกกิ๊กกี้ อืม อืม อย่า พักหายใจแป๊บนึง เอาละไหนดูสิ
That catapult's still ready to fire.
คาตาเพานะมันยังพร้อมยิงอยู่นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้อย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  เอาธนูไฟมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวคาตาเพาพร้อมยิง ตัดเชือก อืม ตัวเอกเราไม่ฉลาดมาก บุกเข้าไป อาชิบหายแล้วมันเจาะรูได้ ชิบเป่งแล้ว อ่าเข้าไปเลย อ่าเฉียด งานเยอะอีกกู
Get their leader, Dobney!
ไปจัดการ leader ของมัน นี่ไงฮ่าฮ่า เฮ้ย
No!
ตัวเล็กมานี่ดิ เฮ้ยใครเนี่ยเดี๋ยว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 ดีนะกันทันเมื่อกี้
That battering ram would end this fight.
ใครสิ ใครสิ อุ้ย นี่ไงดีนะกันทันอืม นั่นแหละอืม ถีบเข้ากองไฟไปเลยแล้วก็ finish โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ finish finish เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เอาตายเอาไฟไหม้ตายโอ้สมเพช ไปไปไปบุกอืม อย่า ออกดาบมั่วไม่ได้นะครับมันกันได้หมดเลย โอ้ยโอ้โหแม่ง นี่แน่โอเค ได้อยู่ ฮูฮ่าฮูฮ่าอย่าเข้ามาอืม นี่ไง นี่ไงกี้กี้ไอพวกกี้กี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านั้นบอสกูนี่หว่า เฮ้ยไอ พวกตัวกลางอืม นี่ไง โอ้โหอุดทางเข้าอย่างนี้เลยบอ อืมฟาดแม่งให้ ไม่มีใครมาอืม มีใครมาอีกไหมโอ้โหมาอีกเพียบแป๊บหนึ่ง เออมีตัวกลางมีตัวกลางอืม สับแม่ง <laughs> เอาละ มา มาแล้วครับแสงยานุภาพแห่ง Blackstone Legion Golden Cross ผมชอบมากคนคนนี้ เป็นตัวละครที่เท่แถมเก่งอีกต่างหากอืม
Stop!
สาวว้าว
Domini!
ดอเบดี้
Domini! Show yourself!
ดอเบดี้โผล่หัวมาเดี๋ยวนี้นะ นี่ไง ดอเบนี่
These warriors don't have to die.
นักรบพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาตายแบบนี้
Trial by combat, right now.
มาหนึ่งหนึ่งกับข้าเดี๋ยวนี้
What? Fight you?
อะไรนะหนึ่งหนึ่งกับท่านอย่างนั้นเหรอ
That's not a trial.
นั่นไม่ใช่การ ประลองแล้วนั่นมัน
That's an execution.
การประหารจะชัด
Then fight my second.
ถ้าอย่างนั้นก็ไปสู้กับ มือขวาของข้าก็ได้นะ อืมเติมมาอย่างแอค
You!
เฮ้ยเจ้านะ
You will be my second.
เจ้าจะเป็นมือขวาของข้า อ่าเชิด
All right then.
เฮ้ยก็ได้วะ เสียง อย่างเซ็งอะ
If I refused, there would be a slaughter.
ถ้าข้าปฏิเสธแล้วก็ มันจะต้องมีคนตายอีกเยอะ แน่แน่ ทำทรงแอคเหมือนเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายโอเคโอเค อืมอืมโอเคค่อยค่อยค่อยๆสวนไปค่อยๆสวนไปนะครับ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาบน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 นั่นแน่ เฮ้ยนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเคซ้ายอืม ขวาปึ๊บปึ๊บโอเคขวาอืมฟันต่ออืมโอเคฟันไม่เข้าฟันไม่เข้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ไงแล้วก็อืมอืม อืม อุ้ยขวาขวามาขวามา ขวามาทำเป็นแอคทำเป็นแอคทำเป็นแอคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนบนอือ นี่ไงอืม
He was a warden too.
นี่ไงเขาก็เป็น Warden เหมือนกันสินะฮะ เป็น Warden เหมือนกันสินะ ซ้ายอืม ซ้ายอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง อืมอืมอืมเฮ้ยนี่ไง อืมเอาไปเต็มเต็ม ซ้ายซ้ายขวาขวาอืมนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะขวาอืมโอ้ย ขวาเอ้ยเจอเจอเจอไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ โดนก็บนไปทีนึงอืม
We needed to win, but not for Dobby.
เฮ้ยเดี๋ยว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  เข้ามานี่ไงฮ่าฮ่าเขาเรียกว่าล่อซื้อยังไงล่ะจ๊ะเบบี้อืมเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 เฮ้ยจะตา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 ย นี่ไงกูฮิวแม่งเลยโอ้ชิตเดี๋ยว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  อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบนโอ้โหกันแทบไปทันบาเอ้ย โอ้ยอุ้ย สายบนอืมอ่า โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยบนแม่ง ฟาดกูแรงเหลือเกินว่ะทำไมเลือดมึงเยอะจังเลยเนี่ย ขวา โอ้ยโอ้ย นี่ไง อืมบุกจังเลยเฮ้ยทำไมตีแรงในขนาดนี้อ่าโอ้ เฮ้ยซ้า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 ยโอเค ซ้ายขวาซ้ายนี่ไงฮะทำมาเป็นแอคนี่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 เฮ้ยนี่เคาน์เตอร์เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์เข้าใจไหมเออ โอ้ โอ้ ฮันแน่เป็นยังไงล่ะครับ
We were still at their mercy.
พวกเขายังมีเมตตาต่อเราอยู่ อุ้ยเดินผ่านเรามาเลยแบบอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
โดยปกติแล้วอัศวินของ Blackstone Legion จะไม่มาพ่ายแพ้ให้กับ ทหารรับจ้างธรรมดาแบบนี้ ปล่อย ฮันเน่ ถอนยศกันอย่างนี้เลย
Kneel.
คุกเข่าลงซะ ก็ได้ครับ มา แต่งตั้งกันตรงนี้เลยนะครับผม
For valor in battle,
เพื่อเกียรติยศในสนามรบ
for honor and service, I, Holden Cross, raise you.
และเพื่อการรับใช้อัน สูงส่ง ข้าโฮเดนครอสขอแต่งตั้งเจ้า
Stand, Knight of the Blackstone Legion.
จงลุก ขึ้นมา อัศวินแห่ง Blackstone Legion เอาว่า ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นครับที่จะอยู่รอด ใครอ่อนแอก็ถูกทิ้งไว้ ชวนให้เข้าร่วมก็ไม่มา งั้นมึงก็นอนเน่าอยู่นี่แหละอืม
We're finished here.
เราจบเรื่องที่นี่แล้ว แล้วเราก็ได้ยศของ บอสเรามาเฉยเลย
Come on.
ไปกันเถอะ ฮันเน่ เอาละ
That was how I joined the Blackstone Legion.
นั่นก็เป็นช่วงที่ฉันได้เข้ากับ Blackstone Legion อ่า เอาละต่อกันอีกสัก mission นะครับ เรามาอยู่ Blackstone Legion แล้วฮะ ต่อไปก็นี่ Legion นี่มันน่าจะแปลว่ากองพันปะเออ น่าจะ
There are many legions.
มันมีกองพันอยู่ มากมาย
The Iron Legion is the greatest among them.
แต่กองพัน เหล็ก ก็คือหนึ่งในนั้นที่เก่งที่สุด
But in Ashfeld, the Iron Legion was about to be routed.
แต่ที่แอชเฟ ล กองพันเหล็กกำลังถูกล้อม
Their commander,
commander ของพวกเขา
Stone,
ชื่อว่าสโตน
needed an army.
ต้องการกำลังเสริม
Holden Cross sent me.
โฮเดนครอสก็เลยส่งข้ามา
Blackstone!
แบ็กสโตน
Where are our reinforcements?
กำลังเสริมของเราอยู่ไหนวะ เอ่อ ฮะ
I'm it!
ก็ผมนี่แหละ โอ้โอ้ย กูจะเป็นลม โอ้ย
Is this a joke?
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
Open the gate!
เปิดประตูได้เลย
Lead us out, Blackstone!
นำไปเลยแบ็กสโตน
Good luck!
โชคดีล่ะ มา
The battle was already lost.
ไปเลยฮายาเข้าสู่
I needed to change that.
สงคราม สงครามโอ้โหไอพวกบ้าสงครามอย่างผมเนี่ยโคตรชอบ มานี่อืมไป ไป ลุยเลยโอ้โห บวก บวกมันให้หมด เก็บมันให้หมด อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอตัวนี้มันตัวใหญ่นี่หว่า ไอตัวนี้มันตัวใหญ่ ตัวนี้มันตัวใหญ่ อืม อืม อ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมด stamina หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักแป๊บพักแป๊บพักก่อนพักก่อน ขออนุญาตพัก เฮ้ยมึงหันหนีกูอย่างนี้ได้ยังไง หันหนีกูอย่างนี้ได้อย่างไร อืม วิ่งไป อืมฟาดแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้น มาเก็บมาได้ละปุ๊บ มากับฉัน with me ไปเลยวู้อืม อืม แล้วก็ ปาดแม่งนี่แน่ อืม สภาพเราตอนนี้เหมือนกับเราเป็น super soldier <laughs> ท่ามกลางสงครามครับตัวเราแม่งอย่างใหญ่นะฮะ ไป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 อืม อืม โอ้ยไอตัวใหญ่นี่ก็ ล่อกูจังเลยเฮ้อ เป็นอะไร เป็นอะไรหา นี่ไงอืมเก็บให้หมดเก็บมันให้หมดเก็บมันให้หมดทุกตัว อือ อือ
We needed to take back the flanks.
อือ เฮ้ยเราต้องอ้อมอ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้นแป๊บนึงแป๊บนึงไปแล้วฝากด้วยนะทุกคน นำไปแล้วโอ้ยเจอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมัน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 ศัตรูตัวฉกาจไวกิ้ง ไวกิ้งไวกิ้งสาวสุดเซ็กซี่อืมคิดว่าผมจะไม่กล้าฟันอย่างนั้นเหรอในสนามรบน่ะไม่มีแยกเพศหรอกนะจะบอกให้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกันไว้เอาทำไมกันไม่ได้หรอกกันไม่ได้งั้นกูก็หลบมันก็หลบอืมแล้วก็ชนพร้อมกับฟัน หนึ่งทีแล้วก็
Killing all the Vikings in this area will claim the garrison for us.
อืม ฟาดด้วยดามดาบอืมสะใจมาก เออ เอาล่ะไปกันต่อ เฮ้ยโอ้โหมึงปล่อยให้ผู้หญิงไปสู้แล้วพวกมึงก็มานั่งคุยกันเอาจริงดิ นี่ไง อืมอืม นี่อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกิกกี้มันเยอะจังวะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกิกกี้มันเยอะมาก เฮ้ยมึงเลิกฟันหลังกูได้แล้วอืม นี่ไงนี่ เฮ้ย คิวเลือดแป๊บ
This place will help us gather reinforcements.
อุ้ย เลือดเต็ม เอาละสถานที่ตรงนี้จะเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังเสริมให้ นี่ไงสโตน
You're not bad, Warden.
ไม่เลวดิวอร์เดนสโตนคือคนที่จ้างเรามานะครับ ไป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 ฮึบอืมกลุ่มทหารรับจ้างก็งี้ทหารรับจ้างก็งี้ มา บวกยับไม่สนลูกใครบวกยับไม่สนลูกใคร มึงใครก็ไม่รู้นี่แน่กูบวกยับผมบอกเลย มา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  ซ้ายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกันซ้ายนะเมื่อกี้ กันบนอืมอืมอืม ยังไม่จบนะเว้ยมึงด้วย ไอตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกันไม่ได้กันไม่ได้ก็หลบอืมนี่ไง อืม ชนแม่ง อืม โอเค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 มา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 เฮ้ยหลบอืมไม่ได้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 กันกันไว้กันไว้ ไม่ตีสักทีกูถีบมึงลงไปแล้วนะหืม ไม่ตีสักทีเนี่ยกูดันมึงลงไปเลย จ้า
We need to hold the key battlefield positions.
เรียบร้อย ตัวพวกมึงเนี่ยอืมตายกันให้หมด ชิวเลือดแป๊บอืมไป ลุย
This place will help us bring archers to the field.
อู้ เทพมากครับพี่ เอาละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเลยมึงเลยเฮ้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 ย ไม่สนใจเลยไม่สนใจหลบได้มานี่อืม อืมมาอยู่ข้างหลังกูนี่ มึงเป็นของกูเข้าใจไหมห้ามไม่ใครมายุ่ง กันไว้อืมเคาน์เตอร์โอเคไปต่อว่าไงเด็กๆว่าไงสาวๆอืม อืม อือ อือ อย่า นี่ไง เฮ้ย ไปนู่นไปนู่น อือ อืมฟันมันฟันมันนั่นแหละแล้วก็ย่า สัดคอแม่งเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปตามตามภารกิจนี่หว่า ตามภารกิจตามภารกิจเพลินไม่ได้เพลินไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเพลินเกินไม่ไหวนะ เอาละมา โอ้โหมีสองตัวอุ้ยมาเลยคนสวย ว่ายังไงจ๊ะว่ายังไงจ๊ะว่ายังไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันไว้อืมเขาเรียกว่า counter strike ยังไงล่ะจ๊ะ baby ยังไงสิ อุ้ย มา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  เขาเรียกว่า counter counter strike อืมนี่ไงไปเลย ไม่อยากเล่นแล้ว
We need to clear all the Vikings to claim this archer point.
โว้ยมานี่ดิ อืม โทษทีนะคุณผู้หญิง อ่า มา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  ไอ้นี่ยืนนิ่งดูผู้หญิงโดนฟัน กล้าดียังไงไม่เข้ามาช่วยฮะ เอ้ยมึงอะ ไปเล่นข้างล่างไป อืมอืม เออมึงด้วย ต้องยึดพื้นที่นะครับ โอเคโอเคลงไปข้างล่าง go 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 ไปหาตัวใหญ่ฟันดีกว่า ไหนตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ไปไหนนี่ตัวกลาง ตัวกลางสู้ไม่หนุกเลยมานี่ดิ
We were winning. We just needed a final push.
อืม ไปนู่น เออ เออ
Stone was a conqueror,
เฮ้ยยังไงตัวใหญ่ ไอ้ฟาวยา
and one of the best I've ever seen.
ไอ้ฟาว fucking ฟาวยาอืม นี่ไงมานี่ดิยัย ฟาดแม่งด้วยดามดาบ โอเค ทำลายกองกำลังของมันไอ้ยาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้กัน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 โอ้ยกันกันไม่อยู่กันไม่อยู่ อืม อืม มาสู้กันผู้หญิงนี่ไงกันได้ฮ่าฮ่า สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม นี่ counter counter strike you know you know counter strike อ่ะฮะฮะ เออ เออ เข้ามาดิเข้ามาดิไม่เข้าอย่างนั้นหรืออืมนี่ไง โทษทีนะคุณผู้หญิง อ่า นี่ไงโอ้โหนี่ใครก็ไม่รู้โอ้ยคุณผู้ชายคุณผู้ชายผู้ชายต้องโดน ด้วยดามดาบอืม บุก ขยา อะไรเล่นท่าอะไรของแกอืม โอเคโอ้โหมาแล้วครับศัตรูที่ผมเกลียดที่สุดในเกม พวกบอสนะฮะหยุดเดี๋ยวนี้ เศร้า โอ้โห มาจบเรื่องนี้กัน มา มาเลย อุ้ยซ้ายเดี๋ยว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 บนโอเคมามาขอดูเชิงกันขอดูเชิงกัน ซ้ายขวาอืมสวนอุ้ยสวนไม่ได้สวนสวนไม่ได้สวนไม่ได้อุ้ยขวาแล้วก็บนอือหือ นี่ไงนี่ไงสักทีไหมล่ะจ๊ะ พี่สาวอืม โอเคโอเคเขาตัวสูงเท่าเราเลยเนี่ย ซ้ายและขวาและก็ฟันเข้าไป ทำลายกาดบุกเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง โอเคข้างบนแล้วก็ โดนสับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเดี๋ยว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 จะทำอะไรครับพี่จะทำอะไรครับพี่สาวหือมานี่ แจกด้ามดาบไปหน่อยเป็นยังไงล่ะฮะ นี่ไงโอ้โหนี่พี่ เขาชื่อพี่สโตนนะครับ โอ้โหนี่เขามาพร้อมกับเฟล คู่ใจของเขา ซัดพวกไวกิ้งหน้าแหกหมดบอกเลย
Not bad, Blackstone.
ไม่เลวเลยแบ็กสโต น
Not bad at all.
ไม่เลวเลยจริงๆ
Pretty sure I could have done it by myself, but
ค่อนข้างมั่นใจนะว่าฉันเอาอยู่แต่ว่า แน่แต่ก็ขอบคุณนะครับผมที่มา โคตรโรแมนต์ โอเคฮะพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใน part หน้าจะเป็นยังไงต่อไปฝากติดตามชมเจอกันจ้า